อย่าให้หย่อน ลื่นนะอย่าลงอุ้ย
ปลาเฮ้ย
แม่
ไอ้เหี้ย
อะไรอะ
โอ้ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
กูเรา กูเรา
ปลาอะไร
กูเรากูเรากูเรา
กูเราใจเย็นใจเย็นใจเย็นเรื่อยๆให้มันเล่นไป ให้มันเล่นไปเพื่อนเรื่อยๆเล่นให้มันเหนื่อยก่อนกูเราใหญ่ด้วย
กูตื่นเต้นน่ะ
ไอ้ สอนกุ้งเป็นแล้ว ใจเย็นใจเย็นเข้าตอขาด
เอาใจเย็นๆ
มึงมาทางนี้ไงเพื่อนเดี๋ยวพลาดตอเออมาเล่นตรงหัวเสานี่ก่อนใจเย็นๆเรื่อยๆเดี๋ยวเข้า
ตื่นเต้นจัง
เรื่อยๆเล่นไปก่อนพลาดเสานี้นะ ไอ้บิวไอ้บิว
กูทำไมลากกูลากลาก
โกบิว
ใจเย็นเรื่อยๆเพื่อนไม่ต้องบิดแล้วได้แล้ว เดี๋ยวก็หมด ไม่ขาดหรอกแต่เรื่อยๆระวัง มันมาต่อแล้วต้น
โอ้ยโอ้ตัวใหญ่มาก
ออกไปงัดออกไป ใจเย็นใจเย็นกูเรา
อุ้ยตอนแรกนึกว่าตัวเล็กว่ะ
เล่นดีๆระวังลื่นนะ
ว่าระวังนะ
เออมึงเรื่อยๆให้มันหมดเองระวังเข้าเสานะ เยื่อเราใหญ่
ที่ตัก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 ที่
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังเข้าเสา
ตัก ที่ตักเออ
ไหนที่ตักอยู่ไหน
ที่ตักกุ้งค่ะ
โอเคโอ้ยขาดนะที่ตักนี่
ไม่ไหวเหรอ
โอ้ย
ที่ตักกุ้งนี่เหรอเพื่อน
ใหญ่มาก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เล่นเล่นก่อนเล่นก่อน
ระวังนะ
เล่นไปก่อน
หาเลย
เล่นไปก่อนเพื่อนใจเย็น
โอ้ยตื่นเต้นอะ
ไอ้เหี้ยพาเข้าเสาอีก
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงลากมันออกมา เอาออกมา มันจะสะบัดตรงกูนี่แหละระวังนะ
เอาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่หมด
โอเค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 
ใจเย็น อ๋อเอ้ยอย่าเข้าเสานะ สายมึงขาจับไหมมา
ชับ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  ไหวไหม
อุ้ย
ไหวไหม
ไม่ได้
มันไม่ได้อะ
ไม่ไหวอ่ะ มัน
เฮ้ยระวังลื่นระวังลื่นระวัง
เอ้ยไปไปอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูจับอยู่กูจับอยู่
ระวัง
ไปไปไปถือคันเบ็ดถือคันเบ็ด ถือคันเบ็ดถือคันเบ็ดได้
ไหวไหมไหวไหมสองสองสองไหมไปเพื่อนไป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 
ได้ไปเลยเหยียดเย้ ไอ้บิว
ดูนี่
ไอ้บิวตัวเป็นโลเลย
วิวเดือดขี้มึงอย่าตกนะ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 
เอา มึงเอามือเข้าตรงนี้
โอเคโอเค
เข้านี้